คุณดูนะคะชานพเก้าเนี่ยมีสิบเอ็ดชนิด แล้วมีเป็นออร์แกนิกทั้งหมด ทุกคน แม้กระทั่งซองชาเนี่ยค่ะ ยังทำมาจากเยื่อใบหม่อนผู้ถามหน่อยเหอะมันจะมีผู้ผลิตที่ไหนมันจะมีเจ้าของแบรนด์ที่ไหน ที่แบบไปเสาะไปหาไปค้น ต้องตามให้เจอต้องทำให้ได้ฉันต้องไม่ใช้ซองพลาสติกฉันจะต้องใช้ซองที่ทำมาจากพืชเท่านั้น ทั้งซองทั้งเชือกทำมาจากเยื่อใบหม่อนทั้งหมด เรามีใบ certificate นำเข้าเยื่อใบหม่อนนะคะเรามีใบ cer นำเข้าซองและเชือกค่ะ เพื่อการันตีว่าของเราทำมาจากอะไร นะคะ ส่วนสมุนไพรที่เรากินเรามีแปลงปลูกเป็นออร์แกนิก ทุกคน แปลงปลูกเราเป็นออร์แกนิกทำไมเราขายได้คะราคาสามร้อยห้าสิบซองหนึ่งแน่นๆหนึ่งกล่องแบบโอ้โหให้จุกๆแน่นๆทุกคนเราขายได้ยังไงแค่สามร้อยห้าสิบ เราบอกแล้วไงคะ คนกินเขาฉลาด เขาจะรู้ว่าเขากินแล้วมันอร่อยไหมมันมีประโยชน์ไหมมันได้คุณภาพไหมกินแล้วเขาจะกลับมาซื้อซ้ำไหม คนที่ตัดสินว่าสินค้าเราดีไม่ดีไม่ใช่เราเรามีหน้าที่บอกค่ะว่าสินค้าเราดียังไงผลิตมาจากที่ไหนอะไรยังไงเรามีหน้าที่บอก แต่คนตัดสินไม่ใช่เรานะคะคนตัดสินคือผู้บริโภคค่ะเขาจะรู้ว่าอันไหนดีไม่ดีด้วยตัวเขาเอง ครูเคยบอกหลายคนแล้วว่าครูค่ะ เหมือนทุกวันนี้มีชีวิตใหม่จากการได้โอกาสจากคุณหมอท่านหนึ่งที่ครูนับถือท่านเป็นพ่อ เพราะครูค่ะจะต้องผ่าตัดเปลี่ยนอวัยวะครูผ่าตัดเปลี่ยนอวัยวะแล้วนะคะ ซ่อมลิ้นมาแล้วสี่ลิ้นแล้วก็เปลี่ยนเส้นเลือดใหญ่ที่มันฉีกขาด แล้วพอรอบสองอะค่ะต้องไปผ่าตัดตรงนี้ค่ะเพราะว่าเส้นที่มันอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคนมันเหมือนซ้อต่อทีนี้เวลาแผนการผ่าตัดมันจะต้องผ่าตัดจากตรงนี้อะค่ะเนี่ยค่ะมันผ่าไม่ได้เพราะมันใกล้อวัยวะสำคัญ ตั้งแต่วันนั้นมาคุณเชื่อไหม เรารู้สึกว่า เวลาของเราอ่ะมีค่ามาก เรารู้สึกว่าในทุกลมหายใจเข้าออกของเรามีคุณค่ามากเรารู้สึกว่าในเวลาครูไม่เคยให้เวลามันผ่านไปในแต่ละวันแบบไร้ค่าเลยนะ ถ้าวันหนึ่งที่คุณน่ะมีข้อจำกัดเรื่องของเวลา ว่าคุณไม่รู้เลยว่าระเบิดเวลาอยู่ในตัวมันจะทำงานโป้งแล้วตุยเมื่อไหร่ ครูมีระเบิดเวลาอยู่ในตัว ซึ่งไม่รู้เลยว่ามันจะระเบิดเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นครูไม่เคยล้อเล่นกับชีวิตเลยแม้แต่ครั้งเดียว เพราะฉะนั้นเราใช้หัวใจทำเราใช้หัวใจนำอ่ะทุกคนเพราะเรารู้สึกว่าคนที่เขาป่วยคนที่เขาอยากมีโอกาสรอดแบบเรามีเยอะครูมองว่าอีกหลายคนที่ป่วยเป็นมะเป็นระยะสุดท้ายเป็นโรคต่างๆเขามีคนข้างหลังรออยู่ เขามีพ่อแม่ต้องดูแลเขามีคนข้างหลังรออยู่เราจะไปล้อเล่นกับชีวิตเขาไม่ได้ทุกคน อย่าเอาบาปเข้าตัวหลายคนที่ไม่รอดทุกวันนี้ครูมั่นใจทุกคนเราทำสิ่งไหนเราได้สิ่งนั้นครูมั่นใจแบบนั้น ครูคิดดี ครูเชื่อว่าสิ่งดีๆต้องตอบสนองครูบ้างไม่มากก็น้อยอ่ะ ครูคิดอย่างเดียวอยากให้คนรากหญ้ากินได้อยากให้คนรากหญ้าใช้ผลิตภัณฑ์เราได้อยากให้ทุกคนบนโลกใบนี้รู้ว่าของดีราคาไม่แพงมีอยู่จริง ครูได้รับโอกาสจากสมุนไพรดีๆจาก จากผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ เอาไปแช่น้ำได้อีกรอบ ครูได้รับโอกาส ครูก็เลยอยากหยิบยื่นโอกาสที่ครูยังมีเหลือทุกคน เราได้รับโอกาส ครูค่ะผ่าตัดมาแล้วสิบห้าปีเข้าปีที่สิบหก ห้าปีแรกที่ครูผ่าตัดมาครูใช้ชีวิตหนักหน่วงมาก จนทำให้มันฉีกต่อ แล้ววันหนึ่งครูได้โอกาสดีๆจากสมุนไพรให้ครูอยู่ต่อ นะคะ ครูได้โอกาสดีๆจากสมุนไพรทำให้ผู้หญิงที่ แทบไม่เหลือโอกาสรอดแล้วอะทุกคนหมอไม่รับผ่ารอบสองอะคุณคิดว่าผู้หญิงคนนั้นจะอยู่ได้นานแค่ไหน หมอบอกผ่าไม่ได้มันอยู่จุดสำคัญ มีใบส่งตัวมีหลักฐานการผ่าตัดมีหลักฐานทุกอย่างนะคะเพราะครูเคยโชว์ในไลฟ์แล้วแต่ตอนนี้เขาห้ามโชว์นะคะเพราะว่ามันเป็นกฎหมายเนาะเอาเป็นว่าคนที่อยู่กับครูมา เจ็ดแปด ปีจะรู้ว่ามันคือเรื่องจริงทั้งหมด ครูผ่าตัดเปลี่ยนอวัยวะนะคะทุกคนแล้วแทบไม่มีโอกาสรอดเลยแต่ทำไมครูถึงอยู่มาได้ จากการผ่าตัดวันนั้นถึงวันนี้สิบห้าปีเข้าปีที่สิบหกแล้วค่ะไม่กินยาเคมีในการดูแลเกี่ยวกับโรคหัวใจความดันอะไรสักอย่างเลยมาสิบปีแล้วค่ะแต่ใช้สมุนไพรช่วยตัวเองกินสมุนไพรอย่างเดียวค่ะแล้วก็ตัวแคปซูลด้วยนะคะมีทั้งแบบชงและแบบแคปซูล พอครูได้โอกาสจากการที่ครูลองกินทดลองกิน ครูแค่อยากหยิบยื่น ให้กับคนที่เขาอยากมีโอกาสเหมือนครูบ้าง ครูไม่เคยบอกใครเลยนะว่ากินแล้วรักษาโรคนั้นคุณจะหายจากโรคนี้คุณจะดีจากโรคโน้นครูไม่เคยบอก ครูแค่มาเล่าให้ฟังว่าครูมีสมุนไพรดีนะ เป็นสมุนไพรบ้านๆเป็นสมุนไพรตำรับเป็นสมุนไพรไม่ใช่เชิงเดี่ยวกินได้นานๆกินได้ยาวไปยาวไปยาวไปยิ่งกินยิ่งดูแลสุขภาพ เชิงเดี่ยวคุณกินเชิงเดี่ยวไปนานๆมันทำร้ายค่ะตับไตไส้พุงแต่ถ้าเรากินที่มันเป็นตำรับมันจะมีต้านพิษ สมุนไพรหลักสมุนไพรรองสมุนไพรชี้เป้าสมุนไพรต้านพิษมันจะช่วยในการทำงานของร่างกายเพราะฉะนั้นค่ะครูนำสิ่งที่ดีมาหยิบยื่น ครูถึงอยู่แบบอายุยืนไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ไม่หาหมอ ไม่เข้าโรงพยาบาลไม่นอนโรงพยาบาลค่ะ